มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมหาเศรษฐีพันล้าน เขาได้วางแผนแกล้งจน เพื่อจะดัดนิสัยลูกๆสันดานเสียของเขา และนั่นก็ทำให้ลูกคุณหนูติดแกลมต้องกลายมาเป็นยาจกตกกระป๋อง และเรื่องราวของพวกเขามันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Spoiled Brats กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นที่โมนาโก รัฐเอกราชที่มีท่าเรือเล็กๆอยู่โดยรอบ และที่นี่เนี่ยก็มีชื่อเสียงด้านงานฝีมือ มีวิวทิวทัศน์ที่งดงาม โดยชาวโมนาโกส่วนมาก พวกเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ค่อนไปทางหรูหราอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะสามวัยรุ่นลูกมหาเศรษฐี อย่างฟิลิป สเตลล่า และอเล็กซอง เพราะว่าพ่อของพวกเขาคือฟรานซิสบาเต็ก มหาเศรษฐีพ่อม่ายที่เลี้ยงลูกตามใจมาโดยตลอด และในเย็นวันนี้นะครับ มันเนี่ยก็จะเป็นงานวันเกิดของสเตลล่าที่ทุกปีเนี่ยจะถูกจัดขึ้น และเมื่อปีที่แล้วสเตลล่าเนี่ยโวยกับฝ่ายจัดเลี้ยงจนงานแทบระเบิดเพราะทีมงานเนี่ยเป็นสีขาว แต่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยดันเสิร์ฟโรเซ่เสียได้ แต่ทว่าทางด้านของฟรานซิสเขาเนี่ยก็ไม่ได้กังวลอะไร เขารู้สึกว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้ว และในเวลาเดียวกันทางด้านของสเตลล่านะครับ เธอเนี่ยก็กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ แต่ตอนนี้เธอเนี่ยต้องนั่งสงบสติอารมณ์ของตัวเอง เพราะช่างทำทรงผมที่เธอไม่ชอบออกมา แถมกาลอสแฟนของเธอเนี่ยยังปลอบแค่ว่าเธอเนี่ยสวยอยู่แล้วไปอีก ส่วนที่ทางด้านของฟรานซิสในตอนนี้นะครับ เขาเนี่ยก็กำลังมีประชุมต่อกับเฟลุโชพ่อทูนหัวของลูกๆของเขา แต่ในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ต้องถูกฟิลิปเอาไอเดียที่เขาบอกว่าใหม่ มานำเสนอทั้งพ่อแท้และก็พ่อทูนหัว แต่มันเนี่ยก็เหมือนไอเดียที่ผ่านๆมาครับ ที่ทำให้พ่อพ่อเนี่ยต้องกุมขมับทุกครั้งไป ทำให้พ่อเนี่ยก็เลยใช้ให้เขาเอาเอกสารไปส่งแทน แต่ก็ไม่เคยดุว่าอะไรเขาเลย ส่วนที่ทางด้านลูกชายคนเล็กอย่างอเล็กซ์ เขาเนี่ยก็ไม่เคยกลัวคำขู่ของพ่อตัวเอง ที่บอกว่าจะตัดเขาออกจากกองมรดก ถ้าเขาได้ขาดเรียนอีก เพราะเขาเนี่ยกำลังคั่วอยู่กับสาวผมบลอนด์บนเตียงอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว โดยในคืนนั้น ขณะที่งานปาร์ตี้เนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับ ฟรานซิสเนี่ยก็นั่งคิดถึงภรรยาที่เสียไปถึง สิบห้า ปีแล้ว จนเสียงเพลงและเสียงเชียร์ในงานเนี่ยดังเข้ามาในบ้าน ทำให้เขาจึงได้เดินออกไปดูที่ระเบียง และทุกคนเนี่ยก็กำลังจับตาดูไปที่กาลอสที่อยู่ที่ริมสระว่ายน้ำที่กำลังจะตีลูกกอล์ฟเพื่อเปิดขวดแชมเปญให้สเตลล่า แต่ทว่าในตอนนั้นเขานี่ก็ดันตีไปโดนขวดแชมเปญแตก แทนที่จะโดนจุกฝาขวดอย่างที่ตั้งใจ โดยพอสเตลล่าเห็นว่าพ่อดูอยู่ จึงได้รีบชวนกาลอสเนี่ยไปคุยกับพ่อกัน และเมื่อพวกเขานะครับได้เดินมาหาฟรานซิส กาลอสเนี่ยก็ได้บอกฟรานซิสเรื่องต้องการแต่งงานกับสเตลล่าแต่ทว่าฟรานซิสเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยเพราะกาลอสนั้นไม่ได้ทำงานแถมครอบครัวเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเงินอีก แต่แทนที่สเตลล่าเนี่ยจะฟังพ่อของตัวเองเธอเนี่ยกลับจูงมือกาลอสเดินออกไปที่งานแล้วก็ป่าวประกาศว่าเธอกับกาลอสเนี่ยกำลังจะแต่งงานกัน ทำให้ฝ่ายพ่อเนี่ยก็ได้แต่ยืนดูโดยที่เขาเนี่ยก็คัดค้านอะไรไม่ได้เลยครับแถมเขาเนี่ยต้องเครียดมากขึ้นเมื่อเฟลุโชเนี่ยโทรมาบอกว่าฟิลิปเนี่ยไม่ได้เอาเอกสารไปส่งแต่กลับไปปาร์ตี้ดื่มเหล้ากับเพื่อนๆแทน และยิ่งไปกว่านั้นลูกคนเล็กของเขาเนี่ยก็ได้ไปทำเรื่องงามหน้ามาอีกแล้วครับพอไม่นานนักกิโยมเนี่ยยังเข้ามาบอกเขาในงานด้วยความโมโหว่าเล็กซองลูกคนเล็กของเขาเนี่ยโดดเรียนไปมีอะไรกับเมียและลูกสาวของเขาก่อนที่กิโยมจะวิ่งไล่จะฆ่าเล็กซองให้ได้ทำเอาฟรานซิสผู้เป็นพ่อเนี่ยปวดหัวอย่างมากเลยครับก่อนจะเจ็บหัวใจและก็ล้มลงไป โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นทำเอาฟรานซิสนะครับเขาเนี่ยต้องถูกพาส่งโรงพยาบาลด้วยความเร่งด่วนด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน แต่ทว่าตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้พ้นขีดอันตรายแล้วก่อนที่ลูกทั้งสามเนี่ยจะมายืนล้อมเตียงของเขาด้วยความเป็นห่วงและตกใจแต่ทว่าเหมือนพวกเขาเนี่ยจะมายืนเถียงกันเรื่องไร้สาระให้พ่อเนี่ยเครียดกว่าเดิมเสียมากกว่าจนทางด้านของเฟลุโชเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟรานซิสเนี่ยต้องพักก่อนทำให้พวกลูกๆเนี่ยจึงพากันกลับออกไปก่อนที่ทางด้านของฟรานซิสนะครับเขาเนี่ยจะกำลังครุ่นคิดถึงอะไรบางอย่าง โดยหลังจากเหตุการณ์ที่ฟรานซิสนะครับได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันนั้นหลังจากที่เขาเนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปอีกสองเดือน โดยที่ในวันนี้ลูกบังเกิดเกล้าทั้งสามคนของฟรานซิสนะครับก็ได้พร้อมใจกันมาโวยวายที่บ้านเพราะว่าบัตรเครดิตของฟิลิปเนี่ยถูกระงับและอเล็กซองเนี่ยก็เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้สเตลล่าเองก็เหมือนกันและพอโทรไปที่ออฟฟิศของพ่อก็ได้เจอตำรวจเนี่ยเป็นคนรับสาย และในตอนนั้นเองพวกตำรวจเนี่ยก็ได้ยกทีมมาค้นที่บ้านฟรานซิสเลยครับทำให้ฟรานซิสเนี่ยก็เลยถือปืนไรเฟิลลงมาพาลูกๆออกไปจากทางหลังบ้านและทั้งสามเนี่ยก็ได้เห็นตำรวจกำลังทำการยึดรถหรูในบ้านของพวกเขาอยู่ และในตอนนั้นพ่อเนี่ยก็ได้พาพวกเขาออกไปขโมยรถขับพาพวกเขาหนีโดยที่ทั้งสามเนี่ยไม่รู้เลยว่านั่นเนี่ยเป็นแผนของพ่อและเฟลุโชเองที่ต้องการสอนบทเรียนดีๆให้กับพวกเขา โดยหลังจากที่พวกเขานะครับได้ทำการหนีออกมาจากบ้านแล้วทางด้านของฟรานซิสเขาเนี่ยก็ได้ดำเนินการแผนดัดสันดานลูกของตัวเองต่อไป โดยในระหว่างทางฟรานซิสเนี่ยก็ได้แกล้งบอกลูกๆว่าบริษัทเนี่ยกำลังมีปัญหาพบการทุจริตตามกฎหมายที่พวกเขาเนี่ยฟังแล้วก็ไม่เข้าใจทำให้พ่อจึงสรุปว่าบัญชีทั้งหมดเนี่ยถูกระงับพวกเขาถังแตกและก็ถูกจับเข้าคุกกันทั้งตระกูลเลยส่วนเฟลุโชเนี่ยก็ได้หายตัวไป ดังนั้นตอนนี้พวกเขาเนี่ยจะต้องหนีไปซ่อนตัวในที่ห่างไกลกันก่อนและในตอนนั้นฟรานซิสเนี่ยก็ได้โยนมือถือของพวกเขาทิ้งลงไปบนถนนโดยอ้างว่ามันเนี่ยจะถูกแกะรอยได้ด้วย และหลังจากที่ขับรถกันมาอยู่นานนะครับ ในคืนนั้นทางด้านของฟรานซิสเขาเนี่ยก็ได้พาลูกทั้งสามมาที่บ้านเก่าของปู่พวกเขาที่อยู่ไกลจากบ้านหรูของพวกเขามาก โดยบ้านนั้นถึงจะหลังใหญ่โตแต่มันเนี่ยก็โทรมแล้วก็ฝุ่นเคลอะเพราะไม่มีใครเนี่ยมาอยู่นานแล้วแถมพวกเขาทั้งสี่เนี่ยก็ยังไม่มีเงินสดติดตัวกันมาเลยจึงต้องกินขนมปังในน้ำมันเยิ้มๆที่พ่อเนี่ยทำให้แถมยังต้องอึ้งไปอีกนะครับเมื่อพ่อเนี่ยบอกว่าพวกเขาต้องทำงานที่ไม่เคยทำกันด้วย โดยเช้าวันรุ่งขึ้นฟรานซิสเนี่ยก็ได้เคาะหม้อปลุกลูกตั้งแต่หกโมงเช้าให้พวกเขาเนี่ยออกไปหางานทำกัน แต่ทว่าสองหนุ่มเนี่ยก็กลับมามือเปล่าทำให้พ่อเนี่ยต้องผิดหวัง ส่วนทางด้านของสเตลล่าเธอเนี่ยก็ได้เอานาฬิกาของฟิลิปไปขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าจนหมดทำเอาพวกเขาเนี่ยแทบสติแตกกันไปเลยครับ โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานนัก สักพักหนึ่งมาร์กาเร็ตกับมาทิอัสแม่บ้านและคนของฟรานซิสเนี่ยก็ได้เอาเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนและก็ของใช้นิดหน่อยมาให้ตามที่สเตลล่าโทรไปบอกก่อนหน้านี้แถมพวกเขาเนี่ยยังจะมาช่วยทำความสะอาดทำเอาฟรานซิสเนี่ยถึงกับงงไปเลยเพราะมันเนี่ยผิดแผนของเขาไปที่จะให้ลูกๆเนี่ยทำกันเองเขาเนี่ยก็เลยขอให้มาร์กาเร็ตเนี่ยกลับไปส่วนมัทธิอัสเนี่ยก็ได้บอกว่าร้านที่เขาเนี่ยทำงานอยู่กำลังต้องการเด็กเสิร์ฟหากพวกเขาสนใจเนี่ยก็บอกเขาได้ แต่ทว่าลูกๆทั้งสามคนของฟรานซิสพวกเขาเนี่ยก็ยิ้มเยาะเพราะไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไปทำงานแบบนั้นได้ และหลังจากที่พวกเขานะครับได้ย้ายกันเข้ามาอยู่ที่บ้านของคุณปู่สามพี่น้องเนี่ยก็ต้องนอนอยู่ในห้องนอนเดียวกันใช้ห้องน้ำที่ไม่มีประตูจนในที่สุดฟิลิปเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในบริษัทหางานและเขาเนี่ยต้องการหางานตำแหน่งบริหารทั้งๆที่ไม่มีวุฒิการศึกษาหรือว่าประสบการณ์อะไรเลยและเขาเนี่ยก็ต้องการเงินเดือนสูงลิ่วซึ่งแน่นอนครับว่าไม่มีงานที่เขาต้องการเลยทำให้สุดท้ายเขาเนี่ยก็ต้องยอมทำงานถีบรถสามล้อที่ได้เงินน้อยลงจากที่ต้องการไปมากโขและก็ยังโดนคันอื่นแย่งลูกค้าคนแรกตัดหน้าเขาไปด้วย ส่วนทางด้านของสเตลล่าในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจไปทำงานที่ร้านอาหารกับมัทธิอัสซึ่งได้เงินรายวันมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้และกับการล้างจานที่เธอเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิต และในขณะที่ลูกสองคนโตเนี่ยออกไปหางานทำเฟลุโชเนี่ยก็ได้เอาอาหารดีๆและไวน์มาให้ฟรานซิสทานแก้เครียดโดยพวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเล็กซองนั้นอยู่ในบ้านและพอได้ยินเสียงมันเนี่ยก็เลยทำให้เฟลุโชเนี่ยรีบแอบหลบออกไปไม่ให้เขาเห็น ส่วนฟรานซิสเขาเนี่ยก็ได้บอกลูกชายว่า lobster เนี่ยเขาไปจับมาจากทะเลเมื่อเช้าซึ่งโชคดีครับที่ลูกชายคนเล็กเนี่ยไม่ได้เอะใจสงสัยอะไรก่อนที่หนังนะครับจะตัดภาพไปในตอนเย็น หลังจากที่ลูกๆของฟรานซิสเนี่ยทำงานกันมาอย่างหนักพวกเขาเนี่ยก็เอาเงินค่าจ้างกลับมาให้พ่อเป็นคนเก็บให้ โดยฟิลิปกับสเตลล่าเนี่ยก็ได้จัดการกับน้องชายที่เอาแต่นอนไม่ยอมออกไปหางานทำและก็ไม่ให้เขากินข้าวเย็นด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรครับเพราะเขาเนี่ยจะออกไปเก็บผลไม้เบอร์รี่ตามต้นไม้กินเอาแถมยังเชื่อที่พ่อบอกว่าสามารถหา ล็อบสเตอร์ มาเองก็ได้ด้วย ซึ่งการที่เขาเนี่ยกินผลอะไรไม่รู้มั่วไปหมดทำให้หลังจากนั้นไม่นานนักนะครับเขาเนี่ยก็ต้องกลับมาที่บ้านพร้อมกับอาการอาเจียนและตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นอาหารเป็นพิษและต้องทุกข์ทรมานอยู่ทั้งคืนโดยพี่ๆเนี่ยก็ได้แต่หัวเราะกับสิ่งที่น้องชายได้เจอด้วยตัวเขาเอง และต่อจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาในเช้าวันถัดมา โดยที่ในวันนี้ฟรานซิสเนี่ยก็เริ่มลงมือซ่อมแซมบ้านเพราะเขาเนี่ยเคยเป็นช่างก่อสร้างมาก่อนโดยเขาเนี่ยก็เสนอให้ลูกชายคนเล็กเนี่ยมาช่วยงานเขาและจะแบ่งส่วนแบ่งให้ ทำให้อเล็กซองเนี่ยก็เลยยอมทำงานกับพ่อไป ขณะเดียวกันทางด้านของสเตลล่าที่ทำงานตอนนี้เธอเนี่ยก็ทนลูกค้าที่พูดจาไม่ดีกับเธอไม่ได้ครับเพียงเพราะเขาเนี่ยอยากได้ถั่วแขกเพิ่มแถมยังถูกมัทธิอัสเนี่ยดุสอนให้รู้ว่าเธอเนี่ยก็เคยทำตัวแบบลูกค้าคนนั้นมาก่อนแต่ตอนนี้เธอเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่ไม่มีเงินเธอเนี่ยจึงต้องอดทนทำงานนี้ต่อไป แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานนักเธอเนี่ยก็ได้ยิ้มออกครับเมื่อมัทธิอัสกับคนอื่นในครัวช่วยกันถุยน้ำลายลงในจานสเต็กเพิ่มถั่วแขกของลูกค้าคนนั้นให้ก่อนจะให้เธอเนี่ยเอาออกไปเสิร์ฟให้ลูกค้าผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยกินเข้าไปครับและเธอเนี่ยก็เริ่มสนุกกับงานทำความสะอาดร้านอีกด้วย และในคืนนั้นหลังจากที่ลูกๆทุกคนเนี่ยกลับมาที่บ้านเรียบร้อยกันแล้วทางด้านของฟรานซิสนะครับเขาเนี่ยก็เพิ่งได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยมีเวลาให้ลูกๆเลยเขาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าสเตลล่าเนี่ยไม่สบายมาปีกว่าแล้วและอเล็กซองเนี่ยก็เคยนอนในคุกหนึ่งคืนเพราะสูบกัญชาโดยฟิลิปเนี่ยเป็นคนไปประกันตัวน้องออกมา ส่วนทางด้านฟิลิปเนี่ยก็เคยเข้าโรงพยาบาลสองอาทิตย์โดยที่พ่อเนี่ยไม่ได้มาอยู่ด้วยเลย และพวกเขาเนี่ยก็ตัดพ้อว่าพ่อเนี่ยเอาแต่ทำงานเวลาพ่อโทรมาพวกเขาเนี่ยก็เลยบอกแค่ว่าไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นแม่แม่เนี่ยคงมาหาพวกเขาทันทีและเมื่อได้ยินแบบนั้นมันเนี่ยก็ทำเอาฟรานซิสน้อยใจมากครับที่ลูกๆเนี่ยโทษว่าเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้ และในระหว่างที่ฟรานซิสเนี่ยกำลังพูดคุยกับลูกๆอยู่นั้น ต่อจากนั้นนะครับตัวของฟรานซิสเนี่ยยังได้รู้อีกว่าอเล็กซองลูกชายคนเล็กของเขาเนี่ยมีความรู้เรื่องประปาพอตอนอยู่มัธยมปลายเขากับเพื่อนเนี่ยเคยช่วยกันย้ายเส้นทางท่อในโรงเรียนเลยเชื่อมท่อเก่งมากทำเอาพ่อเนี่ยประทับใจในตัวเขาสุดๆส่วนทางด้านของฟิลิปเขาเนี่ยก็ได้ไปบอกคนที่แย่งลูกค้าเขาตรงๆว่าไม่ให้มาแย่งลูกค้าแข่งกันอีกจนพวกเขาในการมาเป็นเพื่อนกันอย่างไม่คาดคิด และทางฝั่งของกาลอสพอสเตลล่าเนี่ยมาเจอเขาไม่ได้เขาเนี่ยก็ได้แอบไปมีอะไรกับหญิงอื่นครับและก็ได้รู้จากเธอว่าครอบครัวของสเตลล่าเนี่ยล้มละลายและหนีไปแล้วทำให้เขาคิดหนักว่าจะยังแต่งงานกับสเตลล่าดีหรือเปล่า และในตอนนี้หลังจากที่ครอบครัวของพวกฟรานซิสนะครับเขาได้ออกมาใช้ชีวิตด้วยกันมันเนี่ยก็ทำให้พ่อลูกได้คุยเรื่องที่ไม่เคยคิดจะคุยกันมาก่อนทั้งได้คุยเรื่องแม่ที่พ่อเนี่ยไม่เคยพูดถึงเลยได้เล่นสนุกด้วยกันโดยลูกทั้งสามเนี่ยก็ทำงานอย่างสนุกและก็มีความสุขกันมากขึ้นและทางด้านของสเตลล่าตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ทำงานบ้านด้วยตัวเองได้แล้วแถมยังได้รับเงินเดือนหลังจากทำงานหนักและก็เก่งขึ้นมากส่วนทางด้านของฟิลิปเขาเนี่ยก็ได้สนิทกับเพื่อนใหม่และทั้งสองเนี่ยก็ขี่สามล้อถีบคุยกันเพลินจนไม่ได้รับลูกค้ากันเลยด้วยซ้ำส่วนทางด้านของอเล็กซองเขาเนี่ยก็ได้ช่วยงานซ่อมบ้านได้อย่างดีทีเดียวและทุกอย่างเนี่ยก็กำลังเป็นไปได้ด้วยดีจนทางด้านของฟรานซิสเขาเนี่ยก็ไม่ยอมฟังที่เฟลุโชบอกว่าให้บอกความจริงกับลูกๆได้แล้ว จนในวันหนึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของกาลอสที่สืบข้อมูลโดยการตามแกะรอยเฟลุโชก็ได้มาหาฟรานซิสให้แปลกใจในขณะที่เขาเนี่ยกำลังซ่อมบ้านอยู่เพื่อบอกว่าเขาเนี่ยรู้แล้วว่าฟรานซิสเนี่ยแค่ต้องการให้ลูกๆได้รับบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตเท่านั้นทำให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยพยายามเสนอเงินให้เขาเพื่อให้ออกไปจากชีวิตของสเตลล่าเสียทีแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ไม่สนใจ โดยตอนนั้นเองฟิลิปกับสเตลล่าและอเล็กซองก็ได้เข้ามาพอดี กาลอสเนี่ยก็เลยบอกพวกเขาว่าเขาเนี่ยได้เอาที่ดินในอาร์เจนตินาเนี่ยไปจำนองเพื่อใช้หนี้รัฐให้พวกเขาแล้วแปลว่าพวกเขาเนี่ยสามารถกลับบ้านกันได้แล้ว และเมื่อได้ยินแบบนั้นมันเนี่ยก็ทำเอาฟรานซิสได้แต่เงียบไป ส่วนลูกทั้งสามเนี่ยก็ดีใจกันมากที่จะได้กลับมารวยอีกครั้ง สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ต้องพากันทิ้งบ้านหลังนี้เพื่อกลับบ้านหรูไปด้วยกัน โดยหลังจากที่กลับบ้านปกติกันมาแล้วนะครับฟรานซิสเนี่ยก็ได้คิดหนักเรื่องจะบอกความจริงให้ลูกๆรู้เพราะกลัวว่าลูกเนี่ยจะโกรธ แต่มาร์กาเร็ตเองก็ยังคิดว่าเขาเนี่ยควรบอกเพราะเธอเองเนี่ยก็ไม่อยากให้สเตลล่าได้แต่งงานกับกาลอสเหมือนกัน และสิ่งที่ฟรานซิสทำลงไปก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอยู่ดี และทางด้านของสเตลล่าในตอนนี้นะครับหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วเธอเนี่ยก็กำลังตกใจที่จู่ๆกาลอสเนี่ยก็ขับรถมาพาเธอออกไปโดยเขาเนี่ยบอกว่าจะพาเธอไปแต่งงานโดยที่พ่อและพี่น้องของเธอเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลย โดยหลังจากที่ออกมาเขาเนี่ยก็ได้พาเธอไปที่ศูนย์ราชการเพื่อทำพิธีในแบบคนอาร์เจนตินาและก็ไม่ยอมให้เธอเนี่ยคุยโทรศัพท์กับพ่อที่โทรมาหาพอดีด้วย และเมื่อเหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้หลังจากที่ฟรานซิสเนี่ยพยายามโทรหาลูกสาวเท่าไหร่เธอเนี่ยก็ไม่รับเลยทำให้ฟรานซิสเนี่ยก็เลยเร่งรีบพาฟิลิปกับอเล็กซองออกไปหาสเตลล่าด้วยกันในทันที ในขณะที่พวกเขานะครับได้มาถึงแล้วและกำลังวิ่งไปขึ้นบันไดสเตลล่าเนี่ยก็กำลังจะตอบรับกาลอสเป็นสามีแต่เธอเนี่ยก็ต้องแปลกใจที่ชื่อที่ถูกเอ่ยออกมาของเขานั้นมันเนี่ยไม่ใช่กาลอสแต่เขาเนี่ยก็พูดโน้มน้าวให้เธอกลับมาเชื่อใจเขาได้อีกครั้งจนทางด้านพ่อกับพี่น้องเนี่ยได้วิ่งเข้ามาพอดีและนั่นก็เลยทำให้ฟรานซิสเนี่ยใช้จังหวะนั้นสารภาพความจริงทั้งหมดให้ลูกทั้งสามฟังครับว่าเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดเรื่องที่ว่าเขาถังแตกเนี่ยเขาได้เป็นคนจัดฉากขึ้นมา แต่กาลอสเนี่ยก็เป็นคนขู่กรรโชกทรัพย์พ่อทำให้พอได้ยินแบบนั้นสเตลล่าเนี่ยก็เลยไม่ยอมแต่งงานกับกาลอสทำให้ทางด้านของกาลอสที่หัวร้อนนะครับเขาเนี่ยก็เลยยังไม่วายเยาะเย้ยฟรานซิสก่อนออกไปว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะเสียแค่สเตลล่าไปแต่ฟรานซิสเขาเนี่ยคงได้เสียลูกไปทั้งสามคนเลย ก่อนที่ตัวของกาลอสเขาเนี่ยจะออกไปจากงาน และแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นพอลูกๆเนี่ยได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วลูกๆทั้งสามเนี่ยก็โกรธฟรานซิสมากครับที่พ่อเนี่ยไม่เคยเข้าใจและก็อยู่ข้างพวกเขาเลยจริงๆทำให้ฟรานซิสเนี่ยก็ได้แต่อธิบายว่าทำไมเขาเนี่ยถึงทำแบบนั้น แต่ทว่าลูกๆเนี่ยก็ไม่มีใครฟังก่อนจะเดินจากเขาไปอยู่ดี โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านไปอีกเก้าเดือนต่อมา ในตอนนี้ทางด้านของฟรานซิสเขาเนี่ยก็ยังคงนั่งเหงาทานมื้อเช้าเพียงคนเดียวจนมาร์กาเร็ตเนี่ยเอาจดหมายจากลูกๆเข้ามาให้ ซึ่งในจดหมายเนี่ยก็มีเพียงเช็คจ่ายค่าบ้านเท่านั้น และเฟลุโชเนี่ยก็ได้มารับเขาออกไปทำงาน โดยที่ตอนนี้นะครับลูกทั้งสามคนของเขาก็อาศัยอยู่ที่บ้านของปู่และก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองทำแล้ว ส่วนทางด้านของเฟลุโชเขาเนี่ยก็ได้ขับรถพาฟรานซิสมาที่บ้านปู่แทนที่จะไปที่ทำงาน โดยฟรานซิสเนี่ยก็ได้ถือช่อดอกไม้เดินเข้าไปเซอร์ไพรส์ลูกๆแล้วก็มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดของสเตลล่า โดยตอนนี้นะครับบ้านของคุณปู่เนี่ยก็ดูดีขึ้นมากโดยลูกทั้งสามเนี่ยก็ไม่มีใครพูดอะไรกับเขาเขาเนี่ยก็เลยจะเดินกลับออกไป แต่แล้วในจังหวะนั้นเขาเนี่ยก็ได้หันกลับมาบอกลูกๆว่าเขาเนี่ยได้รับบทเรียนจากการคิดจะให้บทเรียนกับลูกแล้วก่อนจะเดินกลับออกมาครับ และแล้วในจังหวะที่ฟรานซิสเนี่ยกำลังเดินกลับออกมานั้น ลูกๆทั้งสามของเขาก็ได้เดินออกมาตามให้พ่อเนี่ยเข้าไปในบ้านด้วยกันและพวกเขาเนี่ยก็ได้คืนดีและก็ฉลองวันเกิดสเตลล่าด้วยกันอย่างมีความสุข โดยที่ในตอนนี้ลูกทั้งสามเนี่ยก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นมากและฟรานซิสเนี่ยก็ไม่ต้องปวดหัวก่อนจะได้อยู่เคียงข้างลูกๆอย่างมีความสุขเสียที ส่วนในที่ทางด้านทางด้านของกาลอสนั้นหลังจากที่เขาเนี่ยพลาดการแต่งงานกับสเตลล่าและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ฮุบสมบัติตามที่คิดเอาไว้เขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อของตัวเองก่อนจะไปหลอกลูกคนรวยคนต่อไปอย่างที่ไม่รู้สึกผิดหรือสำนึกอะไรเลย ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Spoiled Brats โดยผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมเนี่ยก็ชอบหนังเรื่องนี้พอสมควรเลยครับมันเนี่ยเป็นหนังที่สะท้อนให้เราได้เห็นว่าต่อให้คุณเนี่ยจะมีเงินมากมายแค่ไหนแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยครอบครัวนั้นมันเนี่ยจะกลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขไปได้ยังไงหากมันยังขาดการใส่ใจจากคนในเหมือนกับที่ฟรานซิสนะครับเขาเนี่ยได้รับรู้แล้วว่าตัวเขาเองต่อให้จะรวยและให้ทุกอย่างลูกได้มากแค่ไหนแต่สิ่งเดียวที่เขาไม่เคยให้ลูกได้เลยมันเนี่ยก็คือเวลาครับ และนั่นเนี่ยก็เลยทำให้ไม่แปลกที่ลูกๆของเขาเนี่ยจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาไป และเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูสปอยหนังเรื่องนี้เสร็จ เพื่อนๆเนี่ยได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไปด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มีช่อง TikTok ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกันด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ